สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราพามาดูท้ายเขื่อนนะครับ ท้ายเขื่อนลำตะคองนะครับ นะ นี่ก็จะมีคนหาปลาอยู่ นี่คือถนนสายเก่าแล้ว ก็นานๆจะมาที นะครับมีคนยกยออยู่เดี๋ยวเราไปดูเขายกยอ นี่คือถนนสายเก่าลงมาจากหมู่บ้านทางโน้นนะครับ นี่คือหางสุดของ เขื่อนลำตะคองนะครับ เรือหาปลาแต่ช่วงนี้น้ำแรงเขา พวก เขากลางมองเขาก็ไม่คุมหน่อยเพราะบองมองมันจะพันหมด แล้วปลาก็ไม่ค่อยมีแล้วฮะ ได้ไหมครับ พอมีไหม <laughs> อ่าครับดู <laughs> ในยอห่างนะ <laughs> เดินไปทางโน้นก็ ถ้าวันหยุดคนจะเยอะนะครับจะมาพักผ่อนมั้งหาปลาเวียงเบ็ด ส่วนมากวัยรุ่นจะมาคว้างเบ็ด พาสาวๆมานะครับ แต่คลื่นแรงครับวันนี้ คลื่นแรง ตรงนี้ทำอะไรเอ่ย ทำรั้ว กับหนองปลาเขา <laughs> หนองปลาเขา ฝั่งนี้จะเลี้ยงวัวครับ คอกวัววัวคอกแพะ เริ่มทำแล้ว นะครับ เริ่มทำแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นน้ำ มานี่หาง สุดนู้น ให้เรือหาปลา จอดกันกระจายไปทั่วฮะ ครับเดี๋ยวพาไปดู ข้างบนนู้นนะครับ แป๊บ อ่าครับเราก็มาดูคนหว่านแหนะครับเดี๋ยวดู ดูแกได้ไหม หว่านชักเลยนี่ไม่งมไม่งมนี่
นะ
หว่านดึงเลย
โอ้ ขุดไม่ไหวหรอก
เนี่ย
น้ำลึก
อืม
น้ำ น้ำ มาจากไหนวะ ลงไปหน่อยลงมาหน่อย
แหที
เงียบจ้อยเลยนี่
มันลากโดนลากไม้ให้ดอก
สมัยก่อนสังพ่อผมอยู่แกก็มาหว่านนี้ ชอบหว่านแห
เงียบจ้อยเลย
เงียบ
สามพุทธตรงนี้ วานไปโน่น
โอ้มันเข่าทงหมดแล้ว
เอาลืมหมดแล้วเนี่ย
อืม ลากไม้
วันนี้อีกปากหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวนี้มีแต่แหเอ็นเนาะ <laughs> เมื่อก่อนคนแก่ก็ทักเอา
ทุกวันเขากลัวลูกเงาะเขาไม่กลัวอะไรดอก
อ่า
กลัวลูกเงาะ
ก็ลุงเงาะ
แล้วเอ็นลงดีกว่า
ลูกเงาะแหได้ลูกเงาะเยอะ
เนี่ย
เงาะมันเยอะ
อ๋อ สมัยก่อนพ่อผมเนี่ยตื่นตีห้าก็ทักแหแล้ว เมื่อก่อนจุดตะเกียงเนี่ยทัก
เมื่อก่อนน้ำท่วมถึงหมดเลยเนี่ยผมลงมาหาส่องปลา
อ่า
ไปขายตีเอาเขาหน่อยผมไม่มาหวานไงดอก
<laughs>
ไล่ยับเดียวให้ได้กินละ
เออ
ปลาลงน้ำลึก กดเราตรงนี้
นี่เป็นปลาตัวข้างนะครับนี่
มีปลาตกข้าง
อ่า ลงไม่ทัน <laughs> ลงไม่ทันหรือไม่อยากลงก็ไม่รู้
ลืมที่ลงมั้ง
<laughs>
ลืมที่ลง
ไม่ก็ติดสาว
ตอนมาน้ำเยอะเราตอนกลับหาทางช่องทางไม่มีไปไม่ถูกแล้วใช่ไหมไปไม่ถูกแล้ว
<coughs> ไม่งั้นก็ติดสาว นะ งั้นสาวสาวอยากอยู่ตรงนี้ก็อยู่กับสาวต่อ
แต่ตัวใหญ่มันรู้ๆเด้อพอน้ำถอยยุบยับหาทางเลย
อ่า <laughs>
ใหญ่ อยู่ตัวที่ ไป นาง
ไปดูแกยกยอก็ยกไม่ได้สักที
โอ้แต่ว่าตัว
<laughs> เมื่อกี้ตัวใหญ่โดดออก <laughs> ยก โอ้เครื่องสูบน้ำขึ้นไปไหนเนาะ ทำพักหรืออะไร
นั่นมันน่ะมี นงนิ้นก็น่าเหลือจะตัวเนาะ หน้ามุมนะมุมบ้านปลาพุทธดีก็น่ะเติมพุทธเลาะขอบ อ่านแค่เช้ามาก่อน
เป็นแหเอ็น อ๋อ
ไหนได้ก็มี
จังไดเป็นจังได
อ้าวมาเลย
<laughs>
มีเด็ก ตัวหมวยหรือบ้านเนี่ย
ใช่จริง หวานแห
เออ
เลยทางนี้ไม่เลยมีเพื่อน
เอาเรือมานี่
โอ้ยเดือยังเอาไปทำไม่แล้วเลย
ปลาทองไง
นั่นเนี่ย
ทำอะไรนั่น
ปุ๊ มันปุ๊ขัดโทษ
มันหลายปีหลาย
ต้องแต่งภายในอีกเนี่ย
นั่นเนี่ย
เมื่อแต่ที่แหนะ
แล้วธนาไปไหนล่ะ
เออ
รถจอดอยู่ด้วยอีก
ไปบ้านทางไหนมา
ยังกี่ได้ไปหวานไหนยังได้หวานไปถึงไหนเลย
น้ำนี่นี่
อืมครับเดี๋ยวเรา
ครับ
พาไปดูทางนู้นอีกนะครับ ครับอ่านี่ก็ก็เรือจอดนะครับนี่ รอลงลงหาปลากัน นะ เนี่ยครับ อันนี้คืออุปกรณ์ฮะ อุปกรณ์หาปลา ครับ เนี่ย อาจจะลงก็เมื่อกี้ถามน้องละเดี๋ยวจะไปกับน้อง ขึ้นไปฝั่งนู้น นี่นะครับ นี่คือหางสุดแล้ว นี่คือสุด บางคนก็เอาเรือลงไม่ทันแล้วครับ ตอนแรกเราก็ใส่ เขาเรียกอีหลงเนี่ย ได้ปลากัน ได้ตัวใหญ่ๆนะครับ เป้าตัวใหญ่ๆ นี่ครับ จอดเป็นแถวเลยเรือ ฝั่งนู้นก็มีนะครับนู่นขึ้นไปนู้นฝั่งนู้นมี นี่ก็เรือหาปลาทางนั้นนะครับ แล้วก็มีร้านขายปลาทางนู้น นะครับ ร้านขายปลาทางนู้น นู่นสุดนู้นนะครับ นั่นคือแม่ค้าขายปลา คนพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ว่า คนที่อื่นมา คนแถวนี้ครับมาขาย ก็หาเองขายเองมั่ง บางคนในนั้นก็รับเขามาขายมั่ง สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ